รากไซมันยังหวานไม่พอนะครับเราก็จะทำให้มันหวานนิดนึง ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่ออรพินค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย เป็นเป็นนางสาวไทยหรือหรือว่าเป็นมิส แคลิฟอร์เนียครับ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นละค่ะก็คนธรรมดา
นะ คนธรรมดา
แต่
แล้ว คุณลูกค้าตัดผมกับช่างใหญ่แล้วเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก ดีใจมากที่ได้ทรงผมที่ถูกใจและ
ครับ
และเหมาะสมกับใบหน้า
ครับ แล้วที่แคลิฟอร์เนียไม่มีร้านตัดผมหรือไงครับ
มีเยอะแยะค่ะแต่ไม่ถูกใจ
เหรอ
ตัดไม่เคยถูกใจเลย
ไม่เคยถูกใจเลยเหรอ ไปอยู่ที่นั่นกี่ปีแล้วอะ
ห้าสิบปีแล้วค่ะ
ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปี
โอ้โหแล้วแล้วดูช่างใหญ่มานานยังครับเนี่ย
ได้ปีกว่าแล้วค่ะ
สนุกไหมดู ยูทูบ ช่างใหญ่
สนุกดีเพราะได้เห็นวิธีการไดผมการตัดผม
ครับ
แล้วก็การ คำใหม่ๆที่ไม่ที่ไม่เคยได้ยิน
อย่างเช่นทำอะไรบ้าง
อย่างคำว่าเสยแล้วคำกระโดกกระเดกอะไรคำเนี้ยค่ะ
ครับ <laughs> เป็น ลูกค้าครับคุณอรพินน่ะ ผมลูกค้าจะสวอนหรือว่ามันจะกระเดิดบริเวณหลังใบหูด้านขวานะแล้วก็บริเวณข้างใบหูด้านซ้ายนะตอนนี้ช่างใหญ่ได้จัดการสไลด์สไลด์แล้วก็
กระโดด
layer ตัดออกแล้วที่มันส่วนที่มันเป็นกระเดิดกระเดิดที่มันไม่สวยนะนะครับคุณอรพินก็ได้เห็นก่อนใดแล้วใช่ไหม
ใช่
ว่ามันหายจริงนะครับ
ค่ะ
ช่างใหญ่ก็ตัดตามเท่าที่ช่างใหญ่ทำได้นะนะครับไม่ได้อะไรพิเศษมากๆหรอกก็คือตัดให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับคุณอรพินบอกว่าให้จวดเอาหวานๆใช่ไหม
ใช่
หวานๆผิวๆแล้วก็ไม่เอาไม่เอาความดัน
ใช่ ไม่เอาความดัน
ความดันไม่อยากได้อยากได้หวานหวาน
ไม่เอาเบาหวานก็ไม่เอา
นะครับ เบาหวานก็ไม่เอานะ ด้านหลังก็ อยากได้รากไซนะครับไม่ไม่ยาวมากไม่สั้นมากเอากลางๆกลางๆนะ
ค่ะใช่ใช่
แล้วคุณอรพินจะเดินทางกลับแคลิฟอร์เนียประมาณวันที่
สิบสอง
สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนครับผมครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้นี่ไข่มุกไข่มุกแคลิฟอร์เนียป่ะครับเนี่ย
ค่ะ
อือหือสวยมากเลย แล้วผมมันขาวมาช่วง ช่วงปีไหนครับเนี่ยตอนไหน
ปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยค่ะ คือไม่ยอมเลย
อ๋อ ที่ปล่อยยาวมาเลย
ค่ะ
ยาวๆมาเลย
พอยาวเลย
ขาวชัวมันมันคือสีอะไรที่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 ชาวบ้านเขาเรียก
Silver Gray
Silver Grey มันมีสีอะไรบ้างครับ
yes มีสีขาวสีดำผสมกันก็เลยทำให้เป็น Silver Gray
คือสีที่ ที่ วัยรุ่นเขาชอบวัยรุ่นอยากได้
ใช่ ใช่เชื่อไหมคะ
เชื่อครับ
มาปีที่แล้วมาอ้อสองปีที่แล้วมาเมืองไทย
เอาเอาเอา ครับ
แล้วทีนี้คนก็ถามว่าคุณพี่ย้อมผมเบอร์อะไรคะ
ครับ
ก็บอกว่านี่ผมธรรมชาติค่ะไม่ได้ย้อมอะไรเลยก็จริงเหรอจริงสิคะไม่โกหกหรอก เขาก็เลย โอ้โหได้ผมจริงๆขนาดนี้เลยเหรอใช่
ใช่พูดดูดิไม่ได้นัดกันนะเนี่ย <laughs> สีผมกับช่างใหญ่กับลูกค้าไม่ได้นัดกันนะต่างคนต่างก็ปล่อยธรรมชาติช่างใหญ่ยังมีมันมีดำดำขาวนะแต่ลูกค้า
ใช่คนหนึ่งหนุ่มคนหนึ่งแก่เห็นไหม
ใช่
คนนู้นก็แก่แล้วค่ะ
<laughs> ยังช่างยังหนุ่มอยู่
<laughs> ครับ โอเคก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูผมย้อนด้านหลังมีไหมนี่ตรงนี้เส้นหนึ่ง ตรงนี้เส้นหนึ่งก็อย่าให้เหลือนะครับตัดให้หมดนะ เส้นหนึ่ง
ไม่ ไม่เอากลับคันแล้วก็นี้เลยนะ
ใช่ครับไม่ต้องครับ เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของช่างใหญ่นะตัดทิ้ง ไถคนอ่อนทิ้ง มันมองแทบไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามตัดให้หมดนะ เพราะผมลูกค้าสีขาวดำแล้วก็พอลูกค้าเป็น ขาวเหลืองๆสีเนื้อนะมันก็จะมองแทบไม่เห็นนะด้วยสายตาเปล่านะ แล้วก็ตัด ไปเลยให้มันตัดให้มันหมดอ่ะ
การตัดผมที่อเมริกาก็ใช้เวลาตัดยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีเสร็จ
เพราะอะไรเพราะอะไรครับ
คือเขาไม่มีการทัชอัพหรือว่าดูหลังจากตัดผมแล้วคือเสร็จแล้วเสร็จเลย
ก็ ก็ไม่ละเอียดอ่ะ
ไม่ละเอียดค่ะ
เพราะอะไร
เพราะเขา เขาคือวิธีการสอนเขามันคงมาอย่างนั้นมั้ง
ครับไม่ผมก็เรียนกับทั้งทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีนะ
คงจะเป็นเพราะ บุคแต่ละคนบุคคลแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ผมผมชอบตัดละเอียดชอบตัดให้หมดทุกเส้น
ใช่
แล้วก็ตัด ให้มันให้ให้มันอะไรให้มันเข้ารูปเข้าทรงให้มันเข้ากับ โงเ่เฮงราศีลูกค้าให้มันเหมาะมันจะได้ใช้ ใช้ยาวๆประมาณสักสามเดือนตรงนี้
ใช่ บางทีกลับมาบ้านแล้วต้องมาเล็มกันเอง
นะ เพราะมาเรียนมันเองอารมณ์เสีย
ใช่ ใช่ก็เลยไม่อยากอืมไม่อยากตัดเลยบางครั้ง
เนี่ยเป็นปัญหาของของของผู้ใหญ่ใช่ไหมปัญหาของลูกค้าผู้ใหญ่ที่ที่ไม่ถูกใจอ่ะมันก็เลยต้องมาเล็มเอง
ใช่
ร้องไห้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เออเออเมื่อเมื่อหกเจ็ดปีก่อน
ตัดผมแล้วร้องไห้มีไหม ยังไม่มีรุ่นนี้รุ่นใหญ่ไม่มีหรอกมีแต่จะร้องไห้ดีใจนะ
ไม่มี ไม่มี ร้องไห้ร้องไห้เพราะเสียเสียสามีสิคะ
เอาเหรอครับ
ใช่
โอเคโอเคก็ขอให้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตบ๊ายบาย อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่นะก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ at sign นำหน้านะ เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ ช่างใหญ่ก็ตัดผม หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะสอนฟรีจะมาใน YouTube อยากจะ ไปได้คลิป วิดีโอสั้นหรือ ภาพนิ่งนะครับไป บันทึกนะครับไป คัดลอกได้นะครับที่แฟนเพจกำเนิดซาลอนนะอนุญาตให้นำไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเอาการเอาไปทำเป็นแบบทรงผมเอาไปดูเป็นตัวอย่างนะครับเอาไป เอาไปเรียนไปสอนได้เลยนะครับช่างใหญ่อนุญาตนะลูกค้าที่ให้ถ่ายคลิปวิดีโอก็ท่านก็เมตตาอนุญาตทุกท่านนะครับก็เพราะฉะนั้นนำไปเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดนะ ช่างใหญ่ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอวันนี้ ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มึงจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเงินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพักเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้